สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมช่องบอนสีบ้านป้านันนะคะ วันนี้ก็จะมีหัวบอนสีมาแบ่งปันเพื่อนๆในราคาแบบ น่ารักน่ารักเลยนะคะ ราคาแบบนั่นเลยงานหัวเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋างานหัวเลยเห็นเขี้ยวเห็นหน่อกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าได้ไปก็คือเอาไปปลูกได้เลย เอาไปปลูกแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่ป้านันไม่มีกระถางเนาะก็วันนี้ก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆเลยเนี่ยป้านันปลูกอย่างนี้เลยเพื่อนๆจ๋าเนี่ย กำลังอย่างนี้เดี๋ยวก็ขึ้นมานะคะ เพราะว่ามีแต่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ รอบวันนี้มีแต่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋ามาแบ่งปันให้นะคะ30หัว300ส่งฟรีนะคะ300ส่งฟรีเป็นหัวรวมนะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าบางหัวเขายังไม่ทันโป่งมาหมดเนาะป้านันก็ไม่เลยไม่รู้ว่าเป็นหัวอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นหัวอะไรก็คือเป็นบอนสีหัวรวมไป เพราะว่าจะมีใบเป็นบางหัว เดี๋ยวป้านันก็จะคะให้ไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นนางสวหะออกมานิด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 นะคะ อย่างนี้ยังไม่รู้เนาะว่าเป็นอะไรนะคะ ก็จะมาแบ่งปัน10หัว300นะคะ10หัว300ส่งฟรีให้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า10หัว300ส่งฟรีรีบโทรหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ มีแค่2ตะกร้านะคะ มีแค่2ตะกร้าประมาณนะคะ ประมาณ500หัวประมาณนั้นนะคะ เพื่อนๆจ๋า หรือจะมากกว่านั้นก็ นิดหน่อยนะคะ ประมาณ500หัวมีประมาณนี้หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ โทรมาได้เลย 0812810775 นะคะ แอดไลน์ก็เบอร์นี้นะคะรีบทักมากันได้เลยงานหัวนะคะ ส่งให้วันจันทร์นะคะ จัดส่งให้วันจันทร์นะคะ จัดส่งให้วันจันทร์เลย รีบโทรมากันได้เลยนะคะ